มาเปลี่ยนห้องนอนให้เป็นโรงหนังกันครับ ช่วงนี้คือทำงานหนักมาก วันนี้เราก็จะนอนดูหนังกันยาวๆไปเลย ด้วยมินิโปรเจคเตอร์ตัวนี้ สั่งมาในราคาแค่พันกว่า แต่มีของแถมครบเลย ทั้งรีโมท สายไฟ แล้วก็ผ้าใบครับ เปิดเครื่องมาเราก็แค่เชื่อม Wi-Fi เสร็จแล้วก็นอนดูหนังได้ทุกแอปเลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix Disney แล้วหน้าจอคือกว้างได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นิ้วเลย ภาพคมชัดระดับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ขนาดฉายใส่กำแพงก็ยังชัด ตัวนี้เขายังสามารถเชื่อมต่อหน้าจอมือถือหรือแท็บเล็ตได้ด้วยนะครับทุกคน ใครอยากได้ไปนอนดูหนังฟินๆแบบนี้ พิกัดอยู่ในตะกร้าเหลืองเลยครับ
If you miss the train I'm on, you will know that I am gone. You can hear the whistle blow a hundred miles. If you miss the train I'm on, you will know that.